หลายคนนะคะถามเรื่องกล่องขนมไหว้พระจันทร์เข้ามาเยอะเลยทาง BKK Paper Box เนี่ยรับผลิตไหมตอบก่อนเลยว่าทางร้านเรานะคะรับผลิตค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างงานที่จะนำมารีวิวกันให้ดูนะคะว่า กล่องขนมไหว้พระจันทร์ที่ผลิตไปนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วเราสามารถดีไซน์อะไรได้บ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะให้ดูงาน option ของกล่องตัวนี้กันก่อนนะคะ กล่องตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นกล่องฝาเปิดหน้าก็คือเปิดจากข้างบนแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะใส่ตัวขนมไหว้พระจันทร์ของเราได้ ทีนี้มาดูในส่วนของหน้ากล่องกันบ้างนะคะ ตัวหน้ากล่องอะค่ะทางยาคุณไทยแลนด์อย่างตัวชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ ที่ลูกค้าทำไปก็คือขอ request ว่าให้ดูหน้ากล่องเนี่ยดูมีมิติแล้วก็สอดคล้องกับวันไหว้พระจันทร์ด้วยนะคะ ทางร้านก็ได้มีการออกแบบนะคะ ตรงส่วนของที่เป็นดอกไม้นะคะ กับตัวกระต่ายทั้งหมด แล้วก็รวมถึง ยี่ห้อนะคะ แบรนด์ของตัวของลูกค้าเนี่ยเราทำเป็นลักษณะของการปั๊มนูนนะคะ แล้วก็ทำเป็น spot UV นะคะ มันก็จะตัดกับพื้นหลังที่เป็นการเคลือบ PVC ด้านนะคะ ตัวนี้ก็จะสวยงามมากเลยเวลาที่เรา วางไว้หรือว่าเวลาตั้งโชว์ขายของอะค่ะ เวลามีแสงมากระทบเนี่ย ตัวหน้ากล่องก็จะมีความดูมีมิตินะคะ แล้วก็มีลูกเล่นที่สวยงาม ต่อไปนะคะมาดูทรงกล่องที่เมื่อกี้เราพูดค้างเอาไว้นะคะ ทรงกล่องนี้จะเป็นทรงฝาเปิดหน้าก็คือจะมีลิ้นเสียบตรงนี้นะคะ เอาไว้ปิดสำหรับที่จะยึดติดตัวฝากล่องกับตัวถาดที่เราใส่สินค้านะคะ วิธีการเปิดก็คือง่ายมาก แล้วก็ฝาเนี่ยไม่ได้หลุดง่ายนะคะ ก็คือปิดล็อกสนิทนะคะ ไม่เกิดความเสียหายแน่นอนนะคะ คว่ำยังไงสินค้าก็ไม่ร่วงหล่นลงมา เพราะว่าเราทำเป็นลิ้นเสียบนะคะ ที่มีลักษณะของตัวแง่งตรงนี้ค่ะ ให้มันเป็นเหลี่ยมเพื่อที่จะยึดกับตัวล็อกสินค้าด้านในนะคะ มาดูถาดด้านในกันบ้างนะคะ ตัวถาดด้านในตรงนี้นะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นทำเป็นที่คั่นนะคะ เสียบ แบบนี้แยกชิ้นส่วนกัน แยกด้านในกับแยกด้านนอกแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วฝาเปิดหน้าหรือที่เราเรียกกันง่ายๆ ก็คือเหมือนกับกล่องทรงสมุดอะค่ะ ก็คือลักษณะเหมือนแบบเปิดหนังสืออ่าน ลักษณะเหมือนเปิดหนังสืออ่านแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าต้องการกล่องทรงนี้ก็สามารถแจ้งแอดมินที่ทาง BKK Paper Box ได้นะคะ ว่าขอเป็นกล่องทรงสมุดค่ะ ก็จะเข้าใจกันว่าเป็นลักษณะงานฝาเปิดแบบนี้นะคะ ส่วนด้านในนะคะ เราจะทำเป็นตัวคั่นเพื่อให้ลูกค้าค่ะได้วางขนมไหว้พระจันทร์นะคะ อย่างชิ้นงานนี้จะวางทั้งหมด6ชิ้น ก็คือขนมไหว้พระจันทร์6ก้อนนะคะ ใส่ตามนี้เลย ก่อนที่เราจะทำการวัดหรือว่าการประเมินราคาค่ะ ร้านก็จะขอตัวขนมไหว้พระจันทร์จริงของลูกค้ามา เพื่อที่จะเอามาเช็คเนี่ยค่ะ ตรงช่องแต่ละช่องสัดส่วนตามนี้ค่ะ เพื่อให้ผลิตไปแล้วสามารถใส่ขนมไหว้พระจันทร์ของลูกค้าได้พอดี ทีนี้ประเด็นมันก็มีอยู่ว่า ขนมไหว้พระจันทร์ของลูกค้าเนี่ยบางท่านบางร้านก็ใส่ทั้งตัวขนมใส่ลงไปเลย บางร้านก็จะมีถุงใสๆใช่ไหมคะห่ออีกทีนึงนะคะ บางร้านก็จะมีตัวถาด วางขนม แล้วก็ตัวขนมไหว้พระจันทร์พร้อมกับใส่ถุง ถ้าเป็นลักษณะนี้ร้านจะขอทั้งแพ็กเกจจิ้งเลยค่ะ นำมาให้ร้านนะคะ ส่งมาให้ร้านแล้วก็ร้านจะเป็นคนมีหน้าที่วัด ตัวขนาดสินค้านะคะ เพื่อที่เราจะทำตัวล็อกตัวนี้ค่ะ ที่คั่นตัวนี้ บางท่านไม่ส่งมา บางท่านไม่ได้ส่งขนมมา เราจะไม่สามารถที่จะวัดแล้วก็เช็คขนาดของแต่ละช่องได้ ดังนั้นเวลาเราผลิตไปอะค่ะ มันอาจจะใส่สินค้าจริงไม่ได้นะคะ แนะนำว่าส่งสินค้าจริงมาให้ร้านทำ pattern ดีกว่า ทีนี้คำถามของลูกค้าก็คือส่งชิ้นเดียวได้ไหม ส่งขนมมาชิ้นเดียวได้ไหม ถ้าให้ชัวร์เลยค่ะ เราใส่ 6 ชิ้นเนาะ ใส่สินค้า 6 ชิ้น ใส่ขนม 6 ชิ้น ส่งมา 6 ชิ้นเลย เพื่ออะไร 1 เพื่อวัดขนาดของแต่ละช่องให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมกับตัวสินค้า 2 ก็คือเพื่อที่จะเช็คด้วยค่ะว่าถ้าใส่สินค้าจริงไปแล้วเนี่ยกล่องเราสามารถที่จะรับน้ำหนักได้ไหม ถ้ารับไม่ได้ รับน้ำหนักไม่ได้ ทางทีมไดคัตก็จะปรับโครงสร้างให้ตัวกล่องเนี่ยค่ะมีความแข็งแรงมากขึ้น แต่อย่างตัวเนี้ยลูกค้าส่งสินค้ามา 6 ชิ้น เราวัดทำขนาดไซส์พอดีไปได้เลย แล้วก็สามารถที่จะรองรับสินค้าได้พอดีนะคะ สินค้าด้านในก็ไม่เกิดความเสียหาย แล้วก็ส่งถึงยังลูกค้าได้อย่างสวยงามเลยนะคะข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจยังไงสามารถที่จะ สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ